ต้องยาวไปฉลามกับผม
อะไรปืนเจ็บ
เชี่ยไอ้ลืมดีเกม
อยู่แถวบาซิเลียตอม
เอาตาม
ฮะ
ต้องยาวเจ้าดินบริน
บาซิเลียบาซิ
เนี่ยกดเลขหนึ่งบ่ออกเวลาไอ้จะกด
ไหมคอย
เอา
เลขหนึ่งกระโดดสับนะ
มีดเป็นยัง
เราเบิ่งสตรีมอยู่บ่คะ
บ่มีบ่มี
บ่ได้เบิ่งสตรีมบ่
แดงเถื่อ โอ้ย
ดินช่องยาวแล้วล่ะโป๊บเด้บัดเขาบอกเลยโป๊บ
ผมมา
เนี่ยกดเลขหนึ่งกระโดดออกมาแล้วปืนบ่ออกบักปอบมึงเลย
เบิ่งสตรีมบ่เนี่ยฮะเบิ่งสตรีมแล้วกลับใจได้ก่อนสิตาย
โอ้ ย
ผมมาสไนคู่อ่ะ
เอา
ผมว่าอะไรอย่างเลยอ่ะโอ้โห
ผม ผมสไนคู่อ่ะ
เก่งมาแพงแท้อุ้ยเดี๋ยวสาวคุณแพง
บ่ตาย
สวยเนาะ
เมียกัน
เดี๋ยวมันเกินแป๊บคุณสวยบอกเกินแป๊บ
โอ้ยเมื่อย
แล้วบอกเกินแป๊บ
อืมเราเมื่อกี้บ่สาดปืนนะน่าจะฮาน
พอได้เห็นพอได้เห็นหน้าแล้วอ่ะ
ไทยข้างนอกอ่ะ กับทองแกะ
พอได้เห็นหน้าแล้วก็ใจดี
ไล่ไล่เอายา ไล่
ของเดี่ยวมีจ่า
หัวแมงสองแมงสามนี่ขอสักกระบอกดิเฮ้ย แม่งหัวสไนเอ้ยเหมือนได้ยิน
นี่ไหนทอง
โอ้ย
เลยไร
แดง
มาเอามันเอียนนี่นะ
ไล่ตามมันได้ยินไหมมันถึงแล้วอ่ะ
มันสามคิวเลยนี่มองบาซิเลียนี่
อะไรอยากได้ยิงอ่ะไอ้พวกนี้ปืนก็บอก
แถวสลิงนี่นะ มันนุ่งสุดมันนุ่งสุดส่งไฮไลท์แล้วล่ะ
โอ้ ไอ้เก็บไอ้ดอกสามสี่อันอ่ะไอ้บ่ได้
เอามัน
เพราะอะไร นี่ว่าพี่สวย
สุดแบบไหน
บอนี่เพิ่งนี่บักชุดช่องยาวนี่ มันยิงวัดแม็กเลยเนี่ย
ไหน
สองพกก็ยังดีอ่ะ
นี่
สามหัวไป
เพิ่งเพิ่งใจเย็นใช้แป๊บสี่อยู่ใส่
ใส่คนไหนบอกสุดมัน
สี่มา
เออกระบอกมีอีก
มา
อันละปืนอยู่ไหนเบิร์อันยุตู้ฟ้ากับบ่ได้เฮตื้อนี่เออบ่
ก่อนก่อนก่อน
ยิงกันไหมสูผู้ใจไม่ปืนยิงกันไหมไม่เอาปืน
ไก่น้อยยังบ่
มาถ่าเอาไอ้ไรบวงสอง
ตัดตัดตัดเร็ว
เอาเป่าไก่น้อย
ยังจะท่าปืนอยู่
อุ้ยอุ้ยอุ้ยอะตอมอะตอมอะตอม
ว่าตายในเกิดทองยาวที่
เอาเอาเองออกออก
ตายอ่ะ
เอามา
ไปที่ดิวทีมเขาป่า
ตัวกูเห็นกูเบิ่งสภาพตัวกูเลย
อะตอม
มัน
หน้าเจ้าอะตอม
เออ
คนไหนคนไหน
น่ะถ้าปืนก่อนทุกคนเดี๋ยวนี้ไง
แล้วให้สี่หัว
แน่แน่
อ้าวบินมา
กำลังกำลัง
แล้วเอาจัดแล้ว
บินมา
เออบ่แม่น
น้อยมาจัดรอบนี้น้อยมาจัด
มันมันมันใส่ธงกากระต่ายสีบ้วน
ไม่เออ
เกาะเราก็เป็นแสนเลยเกาะเราก็ยังปกติ
นี่เขาหัวลอยเถื่อแล้วอะหน้าโบตายอีกโอ้โห
อุ้ย
อุ้ยกระตุก
อุ้ยเลือดยังเศร้าหา
เออเออไอ้เหี้ยตุ๊กใช่ไหม
คมเกินหมวกบินเลยไก่น้อย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ่ะวันนี้ตายแล้วแหละบวกบิดขนาดนี้น้องยิงเขาหัวประมาณสิบเถื่อละ
เออไปเยอะ
หมวกเราบินนะ
เจ้า
โคตรกระตุกไอ้เหี้ย
เจ้าคือใคร
ยิงบวกบินเรามาตายให้มันยังบ่ได้นี่ฮาเลยนะ
ยิงหมวกเราบินแล้ว
อุ้ยเม็ดเดียวเข้าเม็ดเดียวนะ
อุ้ยเหี้ยเจ็บว่ะ
ไอ้แถว
คือ
เม็ดเดียวนะ
ตึงเด้ตึงพระพระนครเลยนะ
ยาก่อนแล้วกัน
กระตุกโคตรเลยเลยเฮ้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 ย
เฮ้ย เม็ดเม็ดตายเลย
เจ็บ
ยากมาม่า
เจ็บ
เม็ด กันปุ้ย
โบตายเถื่อเว้ยเฮ้ย
โอ้ยถูกนะจูบแบบ เป็นตัวนี้มาม่าเพชร
อืมบ่ตายวะฮะ
โอ้โห
อืม หนังเหนียววะฮะ
โอ
มันหน่วง
้
เราชีว่าแล้วมันตอนอ่านต้องกดก้อยไปทางกันเลยทีคิว
นี่ปืนมันก็ยิงก็ต้องสองสองอันเนี่ย
เฮ้ยลบแปดมาป่ะลบแปดมาป่ะเห็นลบแปด
โลแปดตัวปลอม
ปลอมอ่ะ
วะ
ไอซีแม็กกับตัวปลอม
คืนแปด
บุญหมดเลย
แปดแปดตัวจริงมาได้เมื่อคืนนี้อันยิงได้หัวหนึ่งนะลบแปดอ่ะ โอ้แล้วสอนยิงได้แบบบนหน้าตัวจะยิงได้เลยนะเออ
ถ้า ถ้า ถ้าตาถีบ
มาม่าเถื่อนมาเถื่อนช่องยาวคือกดสองเมตรอ่ะ
ร้อยตาย เฮ้ยและไอ้น้อยมาจัด แล้วน้อยมาจัดน้อยให้ไปหกหัวละโคตรเวอร์
เอ้ยเวอร์เนี่ยเอามาเพชรเวอร์ แบบเปล่า ไปเอาเปล่า
คือคือก็หลีโทรศัพท์เนี่ยค่ะ
มาเดี๋ยวมาม่าเอาต่อหรือเปล่าเดี๋ยวมาม่าจะเอาอันนี้มาม่าจะเอา
อ้าวแล้วตาย
มาจะเอาเอามาม่าเอาดิเอาดิเอาดิ
อันนี้คนยาวอันนี้อันนี้
ไปได้วงบีบเลยนะ
มันยิงสเปซหรือซองยาวตัวควงวัว
แต่ว่ายิงด้านหน้านี่กูดันแต้ม อาจจะดันไม่แก่อะไรกันที่ตอนแรก
เฮ้ยโบตายเฮีย
ทุกคนดันดันแต้มรถซีเรียสละ
เจ้า เทพแต่ดราม่าหลายโพด
เมินอุ้ยตึงอยู่ตึงอยู่ขอโทษทีโทษที
ว่าวันนี้ว่า
มา
ไปหาซื้อมาสั่ง
จะเอา
เฮ้ยอย่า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 ทะลุกล่องมาเอออย่าทะลุไอ้วอลมา
ไม่ปืนบนนั่น
ลดความไวปะเนาะ
ไม่เต็มหัวบ่ตายเลย
อุ้ยเชี่ย ว่าได้ไงนี่ โอ้ยเดี๋ยวไอ้หนุ่ม
ผู้ดีกัน ผู้ดีกันเล่นชวนไปชวนมาอยู่
นี่ไง
โอ้
เฮ้ยแล้วแปดหัวมา มาจัดมาจัด
ครอบครัวกินผักกาดเถอะ เอาแน่เอาแน่แม่วงมันบีบเลยนะ
ไงอะเปล่าไอ้หนุ่มอะเปล่า
อุ้ยเอากับมาม่าผัดเผ็ดวะ
ตายเม็ดเลย
ไก่น้อยกับมาม่าผัดเผ็ดพะยิง
มาดิ
วะ
พัดอย่างกับพัดดิพัดอย่างกับพัดมามาท่อมาท่อ
ตัวตึงอะไร
ว้ายเจ็บ สัญญาก่อนแล้วกัน
ตัดมุมอืมนี่ไง ยืนรอไง
อย่างซองว่า
อืม แล้วยังค่อย <laughs> ซี thank you thank you มาม่าผัดเผ็ดใส่วอสีแดงเนี่ยปะ
มักว่านั่น
แม่
ลากโบยิงหัวน้องมันบอกคนใด
นี่แหละมาม่าผัดเผ็ด
มาม่าผัดเผ็ดวะผัดเผ็ดวะสะดุ้งนั่นน่ะ
ถาม ว่าไอ้ไก่น้อย ไก่น้อยมัน
นี่ไงผัดเผ็ดอ๋อเก้าหัว
ไปไปคุยกับลากหมักม่วงแล้วเหรอ กูอุตส่าห์เชียร์
ไปมัน
เด็กผู้ใดลูกซองผม
วันนี้เยอะ
เนี่ยซองยาว
เสือดำนี่ไอซีแม็กได้ไก่น้อยไอบอยสีน้ำตาล
อะไร
ไอ้น้อยให้เม็ดเดียวไงแล้วประเด็นนะเออคุยกับลากมะม่วงเฉย
ไก่น้อยเอาน้ำไผ่มา
ไหวนะ
เวไงแล้วให้สิบหัว
เอ้า ยู เอฟ โอ ทำไมออกต่างดาวไปแล้ว คุยกับลากมะม่วงแล้ว
แล้วรอบนี้น้อยมันมา
เป็นสี่คนสุดท้าย
เอาว่ะ เออเอาว่ะเออ มาจังหวะนี้ว่าไงไก่น้อยไก่น้อยจังหวะนี้ว่าไงเอาหัวหรือเปล่าแล้วให้ให้เม็ดเดียวเอา เข้าห้า
<laughs> ยิงหัวตัวหน้าไปเข้าตัวหลัง
หายคนหนึ่งไง
เดียวก็เม็ดเดียวครับเข้าห้าครับ
โอ้ย
เออ ตัวไม่เอาเด้อ
ตายหมอก
เดี๋ยววงท้ายก็ยิงหัวเด้อห้ามกดตัวเด้อ แต่วันนี้ไงไก่น้อยไก่น้อยมาไงตอนนี้ไก่น้อยมาไงที่หนึ่งด้วยประเด็นเนี่ยตายหมดเหลือตัวเดียว
ไอ้เหี้ยโอ้โห
กดตัวเรียบร้อยเรียบร้อย
ไอ้ฟ้าเกิดเต็มเลย
ฮ่า ฮ่าแล้วไงไก่น้อยมันมารอบนี้
แล้วรอบนี้ไก่น้อยมันมาไงไก่น้อยมันมา
เจอ